And
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู้ผู้สุขคนเนาะค่ะยินดีต้อนรับกับช่องลัดดาชาแนลกับสาวชัยภูมิคนฮักตัวเลขเนาะค่ะพี่น้องคะ หลังจากเมื่อคืนลอยกระทงแล้วมื้อนี้ก็เป็นมื้อรับโชครับเงินใส่กระเป๋าเนาะค่ะพี่น้องก่อนสิไปรับเงินเฮาก็ มาเบิ่งข้อมูลแนวทางก่อนเนาะค่ะพี่น้องสิได้ทุ่มคักๆเนาะค่ะพี่น้องคะเว้าหยอกดอกว่าพี่น้องมื้อนี้ก็ขอให้มันๆเนาะค่ะเหลือแนวทางตกหล่นอีหยังแหน่มาเบิ่งกันเนาะค่ะพี่น้องคะ เว้าแล้วก็ไปจวดจาดเบิ่งข้อมูลกันเลยพี่น้อง
เริ่มกันที่ย่าศรีปทุมมา ห้าสองสี่ ห้าเก้าสี่ ห้าศูนย์สี่ ศูนย์สี่ สองสี่ เก้าสี่ ล่าง หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า เนาะค่ะพี่น้อง ประเดิมแนวทางของย่าศรีปทุมมา ต่อด้วยฝันที่เป็นจริง สี่หนึ่งห้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สี่ห้า เมื่อวานนี้ก็ออกเล่าไปเนาะค่ะ หนึ่งห้า แต่ว่าเป็นเลขปิดเนาะค่ะพี่น้อง แอดก็ได้นิดหน่อย ฝันที่เป็นจริงเนาะค่ะพี่น้อง ใบล่างของเพิ่น สี่เจ็ด ห้าเจ็ด หกเจ็ด เนาะค่ะ สองตัวลอตเตอรี่เนาะค่ะพี่น้อง จดจัดกันต่อพี่หนวดใจดี เน้นเน้น เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า รอง แปดหนึ่ง แปดห้า กัน เก้าหนึ่ง และ เก้าห้า ล่างตรงๆ หก ชุดรวย แนวทางอาจารย์เตาบนเนาะค่ะ ศูนย์สองห้า ศูนย์สองหก หนึ่งสองเก้า สี่สองศูนย์ เก้าสองหก สองศูนย์ สองห้า สองหก สองเก้า เน้นเน้น สองห้า สองหก เนาะค่ะพี่น้อง งวดที่ผ่านมาของเพิ่นกะ เข่า สองสาม เนาะค่ะ ล่างเด่นที่ เก้า เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าแปด เนาะค่ะพี่น้อง จวดกันต่อกันที่แนวทางของแอดนั่นเนาะค่ะพี่น้องคะ วิ่งบนที่สาม วิ่งล่างที่หนึ่ง ห้าสาม หกสาม เจ็ดสาม แปดสาม เก้าสาม เน้นเน้น ห้าหนึ่ง สองหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง ตัวเน้นเครื่องหมายดอกจัน เงินเทวดาปีที่สิบไพร่อมาแล้ว วิ่งบนที่ เก้า หนึ่งเก้าหก เก้าหก หนึ่งหก เก้าหนึ่ง สามแปดเก้า สี่เจ็ดสอง สี่หกหนึ่ง เก้าแปดหนึ่ง ล่างวิ่งที่ เก้า เก้าสาม เก้าศูนย์ เก้าสอง สามแปด ห้าเจ็ด เจ็ดเก้า แปดเก้า โตกันล่างกันบนเนาะค่ะ แอดกอนเนาะค่ะ ให้เม็ดเดียวแคนแคน สามหนึ่ง เอาไปรวยเนาะค่ะพี่น้องคะ แอดนมไฮเจ็ดเคยบุรีรัมย์จับไฮเนาะค่ะพี่น้อง ห้าสองเจ็ด ห้าสี่เจ็ด ห้าเจ็ดเก้า เนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นจับให้เป็นชุดสามโตเนาะค่ะ กะตัดเลนเอาเนาะค่ะ ถ้ามักเนาะค่ะพี่น้องคะ ตามต่อกันที่ซองลับอาจารย์เต้ยผู้ใดรอบฟันที่สอง สองเก้า สองสี่ สองห้า หมัดเดียว สี่ศูนย์ ชุดสามตัว สี่แปดเก้า เนาะค่ะพี่น้องสำหรับซองลับอาจารย์เต้ยหลุดมาสดๆห่อนๆเนาะค่ะพี่น้องคะ แนวทางก็มีหลุดมีเข้าก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ ปิดท้ายกันที่หนุ่มตาคลีเนาะค่ะบนวิ่งที่เจ็ดหกกับน้ำกันพี่น้อง หกเจ็ดเก้า หกเก้าเจ็ดก็สามารถสลับ ไปเป็นหกกับเลยเนาะค่ะพี่น้องสุดเบิ้ลของเพิ่น เจ็ดเจ็ดสาม เจ็ดเจ็ดหก เจ็ดเจ็ดแปด เจ็ดเจ็ดเก้า ชุดรอง ศูนย์เก้าเจ็ด ห้าเจ็ดสาม เจ็ดแปดเก้า เนาะค่ะพี่น้องคะสำหรับแนวทางของหนุ่มตาคีเนาะค่ะคลิปนี้จบลงแล้วมื้อนี้มือรวยมือเฮงก็ขอให้โชคให้มานกับตัวเลขที่ส่งการบ้านไปเนาะค่ะพี่น้อง แล้วพบกับแอดใหม่งวดต่อไปสวัสดีค่ะ